สวัสดีค่ะทุกคนพี่อิงนะคะ พี่เอาแบบฝึกหัด part ที่ เจ็ด มาให้พวกเราอีกแล้วนะคะ แล้วพี่ก็รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยไม่ว่าข้อสอบชุดไหนๆก็ทำอะไรคนที่ติดตามเพจพวกเราที่อยู่ในเพจนี้ไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าทำข้อสอบกันถูกเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ข้อนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่พี่รู้สึกว่า เอ้ยมันก็ยาวนะน้องๆต้องกลัวกันแน่เลย แต่ว่าตอบถูกกันเยอะมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า สาม ข้อนี้เนี่ยทำยังไงนะคะ สาม ข้อนี้ค่ะ อันดับแรกเนี่ยถ้าเป็นโจทย์แบบนี้เนาะ part ที่ เจ็ด พี่ก็จะให้พวกเราเนี่ยอ่านหัวข้อก่อน หัวข้อก็คือ Star Transportation ก็คือเป็นบริการขนส่งบริการรับส่งนะคะ ที่ชื่อว่า Star นะคะ จากนั้นพี่ก็จะให้พวกเราไปอ่านโจทย์เลยใช่ไหมคะอ่ะข้อ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า โจทย์ถามว่า How will Star Transportation most likely use information they collect from the form ก็คือแบบฟอร์มนี้เนี่ยบริษัทบริษัทขนส่งเนี้ยเขาจะใช้ข้อมูลเอาไปใช้เพื่ออะไรนะคะบริษัทจะเอาข้อมูลในแบบฟอร์มไปใช้เพื่ออะไรนะคะ อันนี้คือข้อ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ข้อ หนึ่งร้อยห้าสิบหก โจทย์ถามว่า what does Mister Chen indicate about vehicle Mister Chen เนี่ยเขาพูดเกี่ยวกับยานพาหนะว่ายังไงนะคะ เกี่ยวกับรถว่ายังไงเนาะ vehicle คือยานพาหนะหรือว่ารถนั่นเองนะคะ ต่อไป หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ What does Mister Chen นะคะ indicate about the service he received นะคะ ก็คืออะไรที่ Mister Chen เขาได้พูดถึงเกี่ยวกับบริการที่เขาได้รับนะ สรุปเลยโจทย์ถามว่าข้อมูลเนี้ยเอาไปใช้เพื่ออะไร แล้วก็ Mister Chen เนี่ยเขาพูดถึงยานพาหนะว่ายังไง แล้วเขาพูดถึงบริการที่เขาได้รับว่ายังไง มาไปไล่อ่านกันเลยค่ะว่าแบบฟอร์มนี้เอามาเพื่ออะไรนะคะ เขาบอกว่า thank you for using Star Transportation ขอบคุณที่ใช้บริการกับเรานะคะ In a concert effort to better serve our customers นะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยเราพยายามที่จะทำนะคะเพื่อที่จะทำให้การบริการลูกค้าเนี่ยดีขึ้น We like your uh, op op opinion นะคะ about your most recent experience with with us ก็คือเราอยากจะได้ความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับประสบการณ์ที่คุณได้รับครั้งล่าสุดกับพวกเราอารมณ์เหมือนกับว่าคุณใช้บริการพวกเราล่าสุดเนี่ยคุณรู้สึกยังไงบ้างแบบนี้นะคะ Please take a moment to fill out the following survey กรุณาใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะกรอกข้อมูลการสำรวจนี้แล้วก็ส่งมันให้กับพวกเรานะคะ กับ uh, enclosed self address นะคะ ก็คือ uh, เขาเรียกว่าอะไรอะที่อยู่นะคะที่แนบมาด้วยเนาะแล้วก็ stamp นะคะ แล้วก็ stamp envelope ด้วยก็คือมันจะมีซองซองจดหมายที่ใส่สแตมป์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่ที่อยู่เรียบร้อยแล้ว ก็คือให้เรากรอกแบบฟอร์มใส่ซองจดหมายนั้นแล้วส่งมาให้เลยแบบนี้นะคะ แสดงว่าเขาเขียนจดหมายเพื่อที่จะเอาข้อมูลนี้ไปพัฒนาบริการของเขาเนาะนั้นข้อไหนที่พูดถึงการพัฒนาบริการคะ ข้อ A บอกว่าเพื่อที่จะ เพื่อที่จะหาวัตถุดิบเกี่ยวกับการตลาดที่ดีขึ้นอันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ ข้อ B บอกว่าเพื่อที่จะวางแผนนะคะเพื่อที่จะวางแผนเส้นทางการขับรถให้ประหยัดเวลาที่สุดไม่ใช่ ข้อ C บอกว่าเพื่อที่จะกำหนดนะคะเพื่อที่จะดูว่าการเลื่อนตำแหน่งของพนักงานเนี่ยแบบใครที่จะเหมาะสมกับการเลื่อนตำแหน่งแบบนี้นะคะไม่ถูกนะคะ ข้อ D บอกว่าเพื่อที่จะ improve ก็คือพัฒนานะคะ พัฒนาการบริการลูกค้านี้ตอบข้อ D เลย ต่อไปค่ะข้อ หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะคะ โจทย์ถามว่าเขาพูดถึงเกี่ยวกับ vehicle ว่ายังไง คนนี้เนาะคนที่กรอกแบบฟอร์มนี่เห็นไหมคะ customer name ก็คือชื่อของ มิสเตอร์ Chen นี่แหละ เขาพูดถึงยานพาหนะว่ายังไงเนาะ อันนี้ก็เป็น date นะคะ เวลา อันนี้เป็นเกี่ยวกับ service อันนี้เป็น vehicle นี่ไงนะคะ เหมือนในโจทย์เลยนะคะ ข้อสอบถ้าเป็นลักษณะแบบฟอร์มนะคะ ให้น้องพยายามดูไปที่หมายเหตุ ดูไปที่ว่าเขาเขียนมาทำไม ให้ใครอ่านอย่างเงี้ยนะคะ ให้ใครกรอก แล้วก็ตัวหนาๆ ตัวเอียงทั้งหลายนะคะ อันนี้ก็จะเป็น vehicle vehicle ก็คือมี space อ่า space ก็คือพื้นที่นะคะ พื้นที่มากแค่ไหนก็ปานกลางระดับ สาม นะคะ แล้วก็ส่วน cleanliness ก็คือความสะอาด ความสะอาดนี่คือให้เยอะมากเลยนะคะ หนึ่ง คือ poor นะคะ หนึ่ง คือแย่เลย แล้วก็ สี่ คือ excellent สี่ คือดีที่สุด ดังนั้นเขาบอกว่า cleanliness เนี่ยดีที่สุดเลยคือ สี่ ดังนั้นเขาพูดถึง vehicle ว่าสะอาดนะคะ ข้อ A บอกว่ามันเป็นรถบัส ข้อ B บอกว่ามันสะอาดมากอ่าดังนั้นตอบข้อ B เลยนะคะ ข้อ C บอกว่ามันใหญ่เกินไปนะคะ แล้วก็ข้อ D บอกว่ามันขับยากนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เขาพูดถึงบริการที่เขาได้รับว่ายังไง แน่นอนค่ะ อยู่ในคอมเมนต์แน่นอน เพราะว่ายังไงก็ตามหมายเหตุเนี่ยออกข้อสอบเสมอเลย เสมอเลยนะคะอ่ะมาดูกันค่ะ เห็นไหมต้องพูดย้ำสองรอบนะคะ เพราะว่าออกบ่อยนะคะอ่ะเขาบอกว่า I use Star Transportation often for business travel นะคะ and have always been satisfied นะคะ ก็คือฉันเนี่ยใช้บริการกับคุณเนี่ยบ่อยมากๆเลยนะสำหรับการเดินทางไปทำธุรกิจนะคะ แล้วก็ฉันก็รู้สึกนะคะ have been แล้วก็ satisfied satisfied เนี่ยเป็น adjective ที่แสดงความรู้สึกนะคะ ก็คือแล้วฉันก็รู้สึกพอใจนะคะแต่ณตอนนี้เนี่ย this time ในครั้งนี้เนี่ย when I arrive at จุด airport ตอนที่ฉันไปถึงที่สนามบินนี้นะคะ หลังจาก a long flight from Peru นะคะ ก็คือหลังจากที่ฉันนั่งเครื่องมายาวนานมากจากเปรูนะคะ The driver ก็คือคนขับรถ was nowhere to be found คนขับรถเนี่ย ฉันหาไม่เจอเลยนะ อยู่ไหนก็ไม่รู้ The airplane had arrived at a different terminal than scheduled นะคะ ก็คือเครื่องบินเนี่ยได้ลงจอดในอีกแบบว่าในอีกชานชาลาหนึ่งนะคะ จากที่ไม่ใช่ที่วางตารางไว้ แต่ยังไงก็ตาม the driver แต่ยังไงก็ตามคนขับเนี่ย ก็ควรจะเช็คนะคะ ควรจะเช็ค สถานะนะคะการมาถึงของ flight ให้ดีก่อนก่อนหน้านี้หรือเปล่านะคะก็คือเหมือนกับว่าคนขับรถก็ต้องเช็คก่อนหรือเปล่านะคะ สุดท้ายแล้ว I end up สุดท้ายแล้วฉันได้รอนะคะฉันได้รอเขาก็คือสุดท้ายแล้วฉันก็ได้รอคนขับรถเนี่ย ในขณะที่ฉันน่าจะแบบว่า when I could have taken a bus ก็คือแทนที่ฉันจะแบบว่านั่งรถบัสไปก็ได้ไงแต่ฉันสุดท้ายฉันก็ได้รอเขาให้มาถึง สรุปแล้วก็คือคนขับไปถึงสายนะคะ โดยที่ไม่ได้ดูก่อนว่า ตารางเที่ยวบินเนี่ยจะมาถึงอะไรยังไงลงที่ไหนนะคะดังนั้นข้อ A เนี่ยเขาบอกว่า a trip จากที่เนี่ยใช้เวลานานนะคะเขาก็ไม่ได้พูดถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้อ B ก็บอกว่า the reservation process นะคะก็คือกระบวนการการจองเนี่ยมันน่ามันน่าสับสนมาก มันดูงงๆ มาก อันนี้ก็ไม่ได้พูดถึงการจองเลยนะคะ ข้อ C บอกว่า the driver arrived later than scheduled ก็คือคนขับเนี่ยมาถึงหลังจากที่ หลังจากที่ตารางได้วางไว้ อันนี้ถูกต้องนะคะ เพราะว่าเขาได้รอ เขาได้รอคนขับกว่าจะมาถึงเนี่ยมาถึงสายนะคะ แล้วก็ข้อ D บอกว่า vehicle was too small to fit his luggage ก็คือ vehicle ก็คือยานพาหนะก็คือรถนั่นแหละ รถเนี่ยมันเล็กเกินไปที่จะใส่ luggage นะคะที่จะใส่กระเป๋าของเขานะคะกระเป๋าเดินทาง โอเค อันนี้ก็เป็นทั้งหมด สาม ข้อนะคะ แล้วก็น้องๆตอบถูกกันเยอะมากเลย เดี๋ยวจะเอาข้อสอบชุดอื่นๆ มาให้พวกเราฝึกกันอีกนะคะ ก็จะเอาจริงๆ พี่อยากจะทำให้พวกเราเนี่ยได้ลองใช้ ลองทำข้อสอบที่เป็นแบบ สาม บทความ สอง บทความด้วย เดี๋ยวยังไงจะเอามาให้พวกเราได้ลองทำกันด้วยนะคะ รอติดตามกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ